สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องคนรักเก่า How are you กันค่ะ เรามาส่องคนรักเก่า How are you กันว่าคนที่เลิกกับเราไปแล้ว เขาไปมีคนใหม่แล้วหรือยัง เขาคิดจะกลับมาง้อเราบ้างไหม เขาคิดกับเราอย่างไร เรายังมีเวรมีกรรมยังบุญมีบุญวาสนาต่อกันหรือไม่ อารมณ์ประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนี้ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไปนะจ๊ะถ้าตรงก็ดีใจด้วยอาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้แล้วกันนะจ๊ะให้ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรค มากันที่ธาตุสุดท้ายธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เรามาดูชีวิตของคุณกันก่อนตอนนี้ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะในชีวิตของคุณค่ะ อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงเปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ศาสตร์ตะวันตกในวันที่17 ธันวาค่ะถามว่าทำไมถึงนานจังเพราะว่าต้องการให้ ไปอ่านไพ่ก่อนไปอ่านตำราเพื่อเข้าเรียนถ้าคุณไม่สามารถจำไพ่ได้ความหมายของไพ่คุณจะตีไพ่ไม่ได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้น ก็เอาตำราไปอ่านแล้วก็เตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนวันที่มาคุณจะได้การอ่านไพ่แบบมืออาชีพนะจ๊ะอ่านไพ่1ใบคำถามอ่านไพ่3ใบอดีตปัจจุบันอนาคตแล้วก็อ่านไพ่10ใบนะจ๊ะอ่านไพ่10ใบการงานการเงินความรักสุขภาพทุกอย่างควบคุมไปหมดเลยถ้าสนใจเป็นศิษย์อาจารย์ก็เรียนเชิญนะจ๊ะรับแค่10คนเท่านั้น มากันที่ไพ่ใบแรกของคุณนะ ไพ่ The High Priestess ขึ้นมาเป็นไพ่พลังงานหลักของคุณเลยพลังงานหลักคือ The High Priestess คืออะไร The High Priestess ช่วงนี้อารมณ์อ่อนไหว อารมณ์อ่อนไหวมีอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจที่บอกใครไม่ได้ค่ะคุณเป็นคนค่อนข้างเซนซิทีฟมากๆเลยนะ ค่อนข้างเซนซิทีฟนะจ๊ะ อารมณ์ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยสุขนัก อารมณ์ไม่ปกติสุขนักเป็นคน 3 นาที4 status เหมือนใจของคุณมันว้าวุ่นมันอ่อนไหวมัน sensitive นะจ๊ะใช้ sense ของคุณนำทางได้เลยเวลาคุณจะทำอะไรก็ตามวางแผนสำหรับการใช้ชีวิตสมมติว่าคุณจะลงมือทำงานบางคนน่ะทำงานอยากจะทำงานตรงเนี้ยถ้าจะก้าวไปตรงนี้ทำงานตรงนี้ดีไหม sense คุณบอกว่าสิ่งศักดิ์ sense คือบางทีมันเป็นสัมผัสที่6ซึ่งมันไม่ได้มีง่ายๆนะจ๊ะถ้าเรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราโอเคแน่ๆลุยเลยลุยแล้วเดินไปข้างหน้า ชีวิตของคุณช่วงนี้มีคนมาขอความช่วยเหลือหรือคุณอาจจะอยากขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้นะคะอารมณ์ประมาณพลิกๆอยู่ช่วงนี้ระวังเรื่องของการไปทะเลาะเบาะแว้งการเอาชนะค้าคานใครเป็นคนที่รักแรงเกลียดแรง คือเวลาเกลียดเงายังไม่เหยียบเลยประมาณนี้นะจ๊ะ ถ้าคุณได้ร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่าช่วงนี้ก็มีความรู้สึกที่ดีๆในที่ทำงานอยู่นะมีความรู้สึกดีๆแล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นอกมั่นใจในตัวเองเสน่ห์แรงเซ็กที่ดึงดูด sex appeal เซ็กที่ดึงดูดช่วงนี้มีเกณฑ์ของการได้เจอผู้คนมากมายหลากหลายเช่นการเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆการเดินทางแล้วก็ เหมือนช่วงนี้คุณอารมณ์ไม่ดีอะ ออกไปข้างนอกหน่อยก็ดีนะ อารมณ์ของคุณไม่ค่อยนิ่งเลยการลงทุนอะไรลงไปการซื้อบางทีซื้อมาขายไปก็รอผลกำไรนิดนึงช่วงนี้ทั้งเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีเนาะอารมณ์ประมาณนั้น วางแผนสำหรับการจับจ่ายใช้สอยชีวิตให้เป็นระเบียบเรียบร้อย วางแผนสำหรับชีวิตดีๆและคุณจะไปในทิศทางที่ดีได้แต่ให้ระวังเรื่องของอารมณ์เป็นหลักเลย จะไปบวกกับใครไม่รู้อารมณ์ของคุณอยากจะทะเลาะกับใครหรือว่าเขาบอกว่าอย่าระวังจะเกิดการทะเลาะกับใครสร้างศัตรูในที่แจ้งที่ลับเองก็อย่าเข้าไปเกี่ยวพันในที่สุดนะจ๊ะมันจะย้อนกลับคืนมาหาตัวตนของคุณได้ เช่นเดียวกันนะคะ อารมณ์ประมาณเหมือนว่าการงานน่ะบางการงานทำงานของคุณน่ะบางคนน่ะก็ได้เอางานเก่าๆหรือลูกค้าเก่าๆกลับมาเหมือนกันแต่ว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรยังไม่ดีเท่าที่ใจต้องการอารมณ์นั้นนะจ๊ะ ไพ่ของ The Death บางทีในเรื่องของความรักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ยังเป็นรักลับๆหรือเป็นรักที่คุณเลือกไม่ได้รักที่คุณยังต้อง รอคอยรักของคุณที่ตระหนักไม่ได้ว่าความรักนี้จะไปในทิศทางใดค่ะถ้าอยู่ในรักลับๆก็ให้ระวังตัวไว้ว่าความรักนี้ไม่ได้ยั่งยืนถาวรแน่นอนนะจ๊ะ บางคนอะ อยู่ในความรักที่มันปิดบังซ่อนเร้นแล้วก็สิ่งเก่าๆกลับคืนเข้ามาบางทีเรารักเขามากเรารักใครสักคนมากเกินไปเรารัก อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้คือคุณอาจจะมีเสน่ห์พูดตรงๆนะชอบมีเสน่ห์กับคนมีเจ้าของอะส่วนใหญ่คนมีเจ้าของมาชอบเพศเดียวกันเพศตรงข้ามแล้วก็ผัวชาวบ้านเมียชาวบ้านเหลือเกินคนดีๆไม่มีเข้ามาบ้างวะเนี่ย <laughs> รู้ว่าอะไรมันไม่ดีก็อย่าวิ่งเข้าไปรู้ว่าเขามีเจ้าของก็อย่าวิ่งเข้าไปอย่าไปเล่นกับความรู้สึกของคนเพราะว่าถ้าคุณไปเล่นกับความรู้สึกของคนบางทีคุณจะเข้าไปติดบ่วงติดห่วงกับความรู้สึกนั้นเองนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะส่องคนรักเก่า How are you ค่ะไปที่คนของคุณกัน ไปที่คนของคุณคนรักของคุณค่ะไปดูกันซิว่าเขาเป็นยังไงบ้างชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปดูซิว่าชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง เขายังคิดถึงคุณอยู่ไหมเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังเขาจะกลับมาง้อเราไหมความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสอีกครั้งไหมที่จะกลับมานะจ๊ะโอ้ไพ่มันลื่นมากเลย ไพ่ลื่นมาก เลยนะคะ แป๊บหนึ่ง บางสิ่งบางอย่างนะคะอาจจะใช้เซนส์ของคุณนำทางถ้ารู้สึกถึงใครบางคนที่เข้ามาแล้วเรารู้สึกถึงการไม่ make sense เรารู้สึกว่าเขาบอกว่ารักเรารักบอกว่าชอบเราแต่จริงๆเรารู้สึกแล้วมันไม่ใช่ก็เชื่อในเซนส์ความรักของคุณอาจจะเป็นรักที่ไม่ดีสักเท่าไหร่อาจจะไปเจอคนมีเจ้าของเขาบอกเขาเลิกกันแล้วแต่จริงๆเขาไม่ได้เลิกกันอะไรทำนองนี้ก็ได้ อ่ะมาดูซิว่า ไอ้นี่จะเป็นยังไงเขาเป็นยังไงบ้างชีวิตเขา เขาเป็นยังไงบ้าง The Death โอ้ ไพ่ของเขาคือการรอคอยคุณกับเขาเลิกกันแล้วบางคนเลิกกันแล้วเขายังรอคอยอยู่เขายังรักอยู่เขายังผูกพันอยู่ค่ะต่อให้เขาตัดใจยังไงก็ตามเขาก็ยังรู้สึกถึงความรักความผูกพันที่มีอยู่นะจ๊ะอารมณ์ประมาณรอคอยแต่เขาจะไม่ง้อเรามั้ง ดูแล้วเหมือนจะอยากให้มันจบไปจริงๆอ่ะ ทำไมเลิกกันล่ะมาดูซิ ทำไมความสัมพันธ์นี้มันขาดสะบั้นมันจบกันลงไปคะ ทำไมถึงเลิกกันดูซิ ทำไมความสัมพันธ์นี้มันจบกันลงไป เพราะอะไร เพราะความหึงหวง เพราะความรักที่ไม่ได้ให้ความ รักที่ต่างคนต่างมองแค่ความฝันของตัวเองเป็นหลักบางคนขายฝันอยู่ในที่นี้หรือความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างเอาชนะคะคานซึ่งกันและกันเขาก็เก่งคุณก็เก่งแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีความหึงหวงมากเกินไปไร้เหตุผลเพราะเอาแต่ความต้องการหรือเอาใจตัวเองเป็นหลักเลิกกันก็เพราะเหตุนี้ ที่ผ่านมาเขาจริงใจกับคุณไหมคะ เขาจริงใจไหม ที่ผ่านมาเขาจริงใจไหม ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆเอาแต่ใจจริงใจไหม มองถึงความจริงใจไม่ค่อยมีค่ะเป็นความสัมพันธ์เหมือน one night stand มากกว่าเขารักตัวเองมากกว่าเอางี้ถามว่าเขาจริงใจไหมไม่รู้แต่เขารักตัวเองแล้วเขามองความสัมพันธ์ที่เขาจะทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่นึกถึงความรู้สึกของคนอื่นจริงใจปะล่ะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาต้องการอะไร เขาเป็นคนฉลาดนะในความสัมพันธ์ต้องการอะไรเหรอความรักที่สามารถควบคุม control ได้ต้องการเป็นเหนือต้องการมี ความรู้สึกที่เหนือกว่าอีกฝ่ายควบคุมได้ถ้าเป็นรักที่ฉันควบคุม control อยู่ในความอยู่ในโอวาทอยู่ ในการกระทำที่ฉันให้ทำบางคนแบบว่าชอบแฟนตัวเองที่แบบบอกอะไรก็ยอมบอกอะไรก็เชื่อบอกอะไรก็ฟังอะไรแบบนี้เขาอยากได้แบบนั้นอะให้มันไปหาเอาโอเคไหม แต่เขาอาจจะไม่ได้ใช้คำพูดมาแบบสั่งๆก็ได้นะเขามันอาจจะไม่ได้สั่งการแต่เขาอาจจะใช้คำพูดแบบหว่านล้อมให้เราทำตามแบบเนี่ยจะไปทำไมจะไปงานจะไปทำไม จะไปทำไมหึงนะห่วงโอ้เราฟังแล้วเราก็แฟนเราหึงเราก็ไม่อยากไปจริงๆเปล่าหรอก เขาไม่ได้อยากให้เราไปเจอใครมากมายเพื่อที่จะยืนอยู่ตรงนี้เพื่อรักเขาคนเดียวจะได้ไม่ไปไหนไกลๆเขาควบคุมได้ง่าย ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ เขาจะมาง้อคุณไหม ยาก ยาก คุณคือเดียมเพชรของเขานะแต่ว่าเขาก็ไม่อยากง้อหรอกเขากลัวว่าจะอะไรเสียเรื่องเสียการควบคุม <laughs> เขาไม่อยากง้อเขาไม่อยากพูดอะไรให้คุณรู้สึกถึงเป็นการที่คุณจะมีบทบาทเหนือใจเขาอะไรอย่างนี้เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง ยังค่ะยังไม่มีคนใหม่แต่มองกันอยู่คุยกันอยู่นะไม่ได้มีคนใหม่เป็นตัวเป็นตนแล้วกันเอางี้คนที่เป็นตัวเป็นตนไม่มีแต่คนที่มีใจให้มีจ้าโอเคไหมอ่ะ ไปต่อซิ เขามองคุณเป็นคนยังไงคะ ตอนเนี้ย เขามองคุณเป็นคนยังไง รักแต่จบ รักแต่ว่ามีเหตุผล อยู่ในเหตุผลของการมีความรักค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเรารักกันเราก็ต้องเข้าใจกันนะเข้าใจกันในเหตุผลต่างๆแล้วก็เขามองคุณเป็นคนไงเขาก็มองคุณเป็นคนแรงเป็นคนตรงเป็นคนไม่หวานขวานผ่าซากเป็นคนที่รักเขานั่นแหละเขามองคุณเป็นคนยังไง เขามองคุณว่าคุณอาจจะดูแบบ ทำอะไรตามแต่ใจเขามองคุณเป็นคนเจ้าอารมณ์เหมือนกัน เอาแต่ใจตัวเองประมาณนั้น หมดเวรหมดกรรมกันแล้วหรือยังรักครั้งเนี้ย หมดเวรหมดกรรมกันแล้วหรือยัง ยังหรอก ใช่ยังหรอกรักนี้ยังต้องทำใจมันรักอยู่ความรักมันอยู่ตรงนี้ยังไม่หมดเวรหมดกรรมถ้าคุณหมดเวรหมดกรรมคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองคือเราจะไม่รู้สึกอะไรไม่หวงไม่หวงไม่หึงจะไปไหนก็ไปจะทำอะไรก็ทำจะไม่สนใจอะไรกับอีกคนแล้วถ้าคุณหมดกรรมนะจะมองเห็นเขาเหมือน เป็นธาตุอากาศเป็นอะไรที่ว่างเปล่ายังไม่หมดค่ะ แล้วจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้ไหมล่ะ จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้ไหม ไม่หรอกไปได้แบบที่ไปค่ะ เพราะถ้ากลับมาเริ่มต้นกันใหม่อารมณ์เดิมๆสิ่งเดิมๆความสัมพันธ์เดิมๆทุกอย่างเดิมๆเหมือนเดิมค่ะโอเคไหมอ่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับน้ำกรกฎมีนพิจิกหน่อย นะจ๊ะไพ่จะแนะนำอะไรกับคุณเดี๋ยวขอไพ่ชุดใหญ่ดีกว่า ไพ่จะแนะนำอะไรกับคุณคะ ฉลองค่ะ ปิ๊งไอเดียพระพิฆเนศใครไปขอพรมาขอให้อยู่หรือขอให้ไปหรือขอให้หมดเวรหมดกรรมขอให้รักนี้กลับมาเหมือนเดิมเหรอ จริงๆการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขอให้อยู่หรือขอให้ไปก็ตามถ้าหมดเวรหมดกรรมไปเองค่ะแต่ถ้าคุณไปขอมันจะอยู่ในกรรมนะสิรักนี้มันมีกรรมเป้า เพราะฉะนั้นแพะรับบาป คืออยู่แล้วทำให้คุณมีความสุขไหมล่ะถ้าอยู่แล้วทำให้คุณมีความสุขก็อยากให้อยู่ใช่ปะแต่ถ้าหมดเวรหมดกรรมก็ขอให้ไปเหรอคะ จริงๆกรรมมันอยู่ที่เราพฤติกรรมและตัวเราเองในการตัดสินใจของเรานะคะการขอพรก็ได้ที่คุณขอพรและคุณสำเร็จเพราะอะไรรู้ไหมพรที่เราขอทุกๆอย่างค่ะไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตขอได้เท่าที่กรรมคุณมีขอได้เท่าที่บุญคุณมีถ้าบุญคุณมี ขอทุกอย่างขอได้เท่าที่คุณทำบุญมาแต่อย่างบางคนน่ะขอให้เขากลับมาขอให้ตายก็ไม่กลับเพราะหมดบุญหมดวาสนากันแล้วแต่ถ้าคุณยังมีบุญมีวาสนากันอยู่ก็ไม่ไปไหนหรอกต่อให้อยากให้ไปก็ไม่ไปต่อให้อยากบางคนต่อให้อยากให้อยู่ก็ไม่อยู่มันอยู่สุดแล้วแต่บุญกรรมที่คุณทำร่วมกันมาเพราะฉะนั้นการขอพรบางคนทำบุญ20 บาทขอ10 ล้านอย่างเงี้ยคุณทำบุญมาเท่าไหนคุณได้เท่านั้นบุญจากชาติอดีตเราทำบุญมามันหมดบุญแล้วตอนนี้เราต้องเสริมเราต้องทำบุญเสริมดวงเสริมบุญต่อบุญไปเรื่อยๆบุญต่อบุญมันจะได้มีบุญที่มารองรับนะจ๊ะโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ